กลุ่มมาเก็บเอาเร็วๆ นี่นี่ ขึ้นพูลูพิลีเลยพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอามาเก็บเอา
ต้นอิหยังมาเก็บเห็ด มาเก็บบ่เอา
เนี่ย มาเก็บเห็ดแต่บ่เอาเห็ด เอาเก็บเอา เอ้ย งามเนาะ กำลังขึ้น มันซ่อนอันนี้ไว้นี่ เอ้ย เขาเรียกอะไร มอสนะ
ขาแข็งดีมากเลย
ดึงดีๆ ให้มันหลุด หัวขาดเด้ หัวขาดเสียดาย เอา ตัดขาไปให้มันเรียบร้อย <laughs> เจ้าใคร
ตกใส่น้ำตากับยาย
เอา ตากับยาย เฮ้ย สวยงาม อุ้ย มันหักนั่น หักแล้ว หักแล้ว
ยุ่มเดียวนี่
บางแน่ มันสิขึ้นอีกเด้ในรอบหน้านี่
นี่แหละพี่แพทกับผัวเรา แต่ก่อนน้องนี่เดินนี่เต็มไปหมด ไม่ค่อยหลายในปีนี้
เอาไปให้มันหมด เอา แล้วก็ปิด เอา เก็บนะ ปิดมันไว้ ปิดมันไว้ พูดเพิ่นได้หลายแล้วเด้ เพิ่นได้แกงใหญ่แล้วเด้ ได้หมก ยายไข่ได้หมกแล้ว